ตอนนี้เวลาบ่าย 2แล้วนะครับ ยังเป็นอะไรที่ <laughs> น่าตกใจมากครับ เวลาบ่าย 2นี่คือเวลาปิดร้านแล้วนะครับ เวลานี้แต่ก็ยังไหลกันยาวๆ ด้านหลังยังมีนะครับ ด้านหลัง โอ้โห ด้านหน้าอีกนะครับ ยาวเลยครับ ตอนนี้ยาวเลย
ยาวเลยยาวไปเลย
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
<laughs> บ่าย 2:15แล้ว
ยาวไหม
คนยังเต็มร้านอยู่เลยบ่าย 4แน่เลยวันเนี้ย
บ่าย 4เลยฮะวันเนี้ย ยาวๆเลยนะ
คิวมัน100คิวแล้วว่ารันไปอ่ะ
<laughs> โอเค
สู้ๆนะ
บอกตัวเอง
<laughs>
<laughs> ไป
โอ๊ย นมสดครีมชีสราดสตรอเบอรี่
โอ้โห มินทำน่ากินจังวะ
หิวหรือเปล่า หิวหรือเปล่า
<laughs> เราน่าจะหิวด้วยอะดูทรงแล้วอะ